จังไล่ลาย
อืมไล่หลาย
เออห้ามันนี่
เออสับเปลือลืมใส่อ่ะ ลืมใส่สูตรสับเปลือเนาะว่าหิวกับว่า
ขอจูนนมหน่อยนะจ๊ะ บ้า
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อันไหนนะ
ไม่ใช่
ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่
สวัสดีครับ
เอาอะไรเนี่ยเดี๋ยวเองทำให้
นี่รถรถนี้หรือรถ
รถเก๋ง
กดออกใหม่ดิ
ห่อน
รถขึ้นไปนั่งรถเลยค่ะ
เสร็จแล้ว
ตั้งอันนั้นนะ
ไปตั้งยากอะไรกัน
เออ
เอาแล้วเขากดไปเมื่อกี้แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
วิตาย เจ้าตัวนี้อะไรสุด ตัวไหน
เอาตัวนี้นะกล่องมันง่าม
โคตรตัวนั้น
หน้าจอแตกกันมา
<laughs>
เราแบก
โอ้ยมันไหลสวยไปแล้วมันฮ้อน ไปซื้อรุ่นของซอรอนซื้อไหม
เฮ้ยใครขับรถเก๋งตะดมไปไหนวะ
โซโล่
ซอรอนตัวซอรอนเป็นคนใจนะ
ได้ยังมันที่ดิกู
ไม่หมายถึงว่าของ
ตะดมลงทุนนะ
ของโซโล่
แกสู้ไปซื้อรถเก๋ง มาขับเพื่อเอารถรถตู้มาขับ วี ไอ พี อ่ะ
เออ
ลงทุนหลายเลย
พี่แม่งสุดว่ะ
สุดอ่ะ
จับมือหน่อยดิ
จับมือเลย
พี่แม่งเหลือว่ะ
อุ้ยพี่แม่งทำใหญ่วะ
นี่ยัง
เจ้าของมันย่อมใส่
เอออีหยังกูอยู่นี่ลาบักห้านี่ นี่ก็อยู่นี่แหละเขาคุยอยู่ว่าโทรศัพท์อยู่ไหน
เครื่องหน่อย
เออเครื่องไงนี่แหละโทรเครื่องไงอยู่ มาเอาได้ไงก็คุยอยู่
สนิทกับคุย
วางเลยแม่ โอ้ว้าวยังไม่เสร็จเลย
ก็เดินไปแล้ว
ตาไปไหน ตาไปไหนครับ
นี่เงินนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
ได้วันละกี่โลครับ
ก็ บางที
พอน้ำหนักขึ้นไหมครับมือละจักโลครับ
บางทีก็ค่ายทหารครับผม
โอ้
ตาอายุเท่าไหร่แล้วครับตา
แปดสิบห้าครับผม
อู้สุดยอดเลยยังแข็งแรง
กับปีพึ่งผมทำแต่ก็
ปิงปิงเลย แล้ววิ่งจุดวิ่งกี่โมงครับตา
ก็ สามมงคลผมแม่บ้านด้วยนะ ชอบทำความสะอาดพวกพวกชาม
ดินแดง
พวกเขาบอกเขา เออยายก็ไม่ต้องทำเลย
ก็น่าจะฟ้องเลย
ตาร้องเพลงยายฟังอีกต่างหาก
สุดยอดครับตา
ทุกคืนน้องนอนกับพี่แต่คืนนี้คืนนอนกับใคร
ว้าว
เมียผมชื่อติ๋ม ติ๋ม จ้า เห็นใจเถิดนะ ของ
ดูจากเดี๋ยว
มันสนุกอะลูก
ยังไงลูกเต้นให้เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวไปยามาไกลบ้านเดือนหลับนอนที่เรา
ตากินน้ำมะพร้าว
เงินมีอยู่ยี่สิบบาทหาย ก็จะเชื่อเอ็มรอยกินแล้ว
ผมไม่ลงซอกนะ
จ้อย มีจักกี้ไหมลูก
ลงได้ไม่ได้
สุดยอดสุดยอด
ลงไม่ได้สิ
ขอยี่สิบบาทหรอ
ครับผมพอพอพอ
ยี่สิบบาท
ครับพอพอพอ
รับพอรับพอ
แล้วพอแล้วพอ
ลูกหลานไปไหนมีความสุขความเย็นความเศร้านะ อ่ารับก็ได้เงินหมื่นคืนได้เงินแสนแก่พระเกศมีโชคให้ปลอดภัยสาธุเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาคุณพระคุณเจ้า ทุกองค์ทุกองค์ทั้งเก้าพระองค์นี่แหละสาธุ ให้ลูกหลานเดิน ถึงที่หมายปลายทาง
โอเคครับ
พอเกินก็ตา
มีแฟนก่อนแฟนสวย
โอ้สวยอยู่แล้วครับแฟนผมครับ ใช่
ผมโสดครับผมโสดมาสั่น
ว่าเอาแบ่งขาเบิ่งเด้อ เอาแบ่งขาเบิ่ง พูดหยอกเล่นนะลูกเด้อ
ผมไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากครับผม
แล้วตาจะไปไหนนี่เต้นให้เบิ่งก่อน
วิ่งวิ่งก่อนครับ
เอาวิ่งก่อนบอก
เที่ยว
โอ้ตาแลกกางเกงกันบ่
นี่เอาตัวอะไร
ความสนุก ตาอย่าไปชนสาวนะ
โอ้เป็นมักเรียนเลยเนาะ
โอ้มึงละแหลม
มาอยู่กับผมบ่ครับ
โอ้ยเจ้าอย่าเลียนไปใส่รถที่ล่ะ
ตันโล
ช่างเอียวเจอคู่ปรับเลยครับ เป็นได้ล่ะ
ตลกตลกเดียวเมื่อกี้แล้ว
บอกว่าบอกว่าสูแล้ว
โอ้ให้ยี่สิบบาทไปเลยอ่านลานเลยแบบ
เปิดอาลานแล้วเธอคงเปิดอาลานกับเขาแล้ว ยังบ่มีใครมาอยู่ครับ
โอ้ยไทยไปก็ลงไอ้สั่นแหละบ่ตัดบ่ติดแม่มดอก
ห้ามหานาทีลงหาตายสองนาทีลงสองนาที
มาแต่บักเสียมลงไว้ดมก็ลงไว้ขึ้นตัวนี้
แล้วยอดวิวขึ้นแล้วยี่สิบแล้ว
มีวันครับ
สามสิบนาทียี่สิบวิว
โอ้ยหาปวดไม่เดีย
เอาอีหลีสุดเขตที่เหี่ยวพาสับเลยไปหาเซียวเมือง
เนี่ยเลย
ฮะ
เฮ็ดแต่บางคนอย่างเดียว
ไปทางลาด
ไปเฮ็ดหยัง นอนอยู่บ้านซื่อ
ครับคุณลงตรงนั้นไอ้ไม่รู้ท่าครับ
ๆใช่
รถพ่วง
สั่งได้น้ำแต่งแท้
เออ เออค่อยๆบ่ได้ยิน โอ้คันนี้ใส่ทรายมาครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ นี่แปดอีไม่ตะดกใช่ไหม
มันมี
ฮะ
ใช่
แปด แปดหรือเจ็ดวะ
ซีซี
อันนี้รถอู่เสียอันครับ
ได้ยินได้ยิน
มันก็ไม่หอนเท่าไหร่นะ หอนก็เท่าๆกับตะดมนะ ฮะ หอนกว่าใช่ไหม เคยได้ยินยัง
ข้องอเหล็ก มันเหล็ก ตัวนี้มันเหล็ก
ห้องเหล็ก
เหล็กหอนดีกว่าเหล็ก
เอาทำไม
หนูลองยัง
เอาว่าแม่นมันเสียงใสกว่าติ เลด
เหล็กก็สู่เหล็กก็สู่เหล็ก
เนาะ
ไม่เห็นสามหกบ่บ่มีบ่มีขอบคอเหล็กสามหกมีแต่เหล็กอย่างเดียวเห็นแล้วมันหอนดี
เออ
โอ้ยเครื่องเบิ่งเครื่องมันเนี่ยเนาะเบิ่งเทอร์โบเนี่ย้
โอ สั้นเขาคือบ่ใส่เหล็กเหล็กเบิดเนาะ
บังแต่บางคนหลังเนาะ
ผู้ใดนี่
หาในใจดีวะเดี๋ยว
ฮะ
มันตัดระเบิดเลยเนี่ย
เอาอีกแล้วครับช่างเอียวครับ
มันแหลมเนาะ
เออ
มันยังเป็นแหลมๆอยู่
เฮ้ยดมมันแหลมอยู่วะ
มันบีบไหม
เอาละ
เหมือนกลวยมันเล็กอ่ะ
มัน มันไม่ยาวเนาะเดี๋ยว
เออ
จับจับหนึ่งเม็ดได้ข้างบนหัวมีอะไร
เหมือนเหมือนกลวยมันเล็กอ่ะ
ฮะข้างบนหัวมีอะไรอ่ะจับดิจับดิพี่เอาจับดิ บนหัวมีอะไรจับหน่อยดิ บนหัวมีอะไรจับหน่อยดิ
อ่า เอาเอาเอาพิดมองเอาพิดมอง
อ่า ดำดำดำเขาเนี่ย
เอออย่าพุ่งไปข้างหน้าเด้อครับ
เอาไหนหัว เอาอะไรวะ
เอา เอาหาหมองเปิดว่าเจอครับอันนี้นี่ เออ
ทำไมมันขึ้นช้าแต่วะ ขึ้นช้ามากเลย
ฮะ
ของพี่นี่แตะปุ๊บขึ้นเลยเนี่ย
ของพี่กี่ขา
สี่
สี่ขาเนี่ย มันต้องใช้ดีเลย์ดึงไฟอีกหรือเปล่า
ขึ้นช้ามากเลย กี่กี่โวลต์เนาะ
ลิงนะเนี่ยดื้อดื้อ
พยาวานอนขึ้นจับ เจ้จ๋า
สอง
เอาสิบสองก็ต้องไวดิ
พยาวานอนขึ้นไปทำอะไรไปดู
เอาต่อต่อไฟอะไรวะ
ต่อไฟรถ
พยาวานอน
สงสัยแล้วสงสัยเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยดักไฟมันค่อยดักเกิน ขึ้นลงว้าว
<laughs>
ลองยังไงนะ ไม่แล้ว เอาหาย
พูด
เกิดอาลานแล้วครับ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ